ผมท่านผู้ชม ลูกหลานองค์ปู่พญานาคได้ครับผมนี่เนาะไปขอมาจากที่ยังกับวัดป่าปากโดมเนาะ
วัดปากโดม
วัดป่าปากโดมได้เนาะ
ค่ะค่ะ วัดป่าปากโดม
อืม มันมีลูกยากครับผมไปขอมาได้เด้นี่บ่ปากบ่ติงนางเฮ็ดสวีอยู่ว่าซั่นบอกเลขเข้างวดนั้นโอ้ยแม่เปี่ยวจะได้ส่งเงินมาให้แบบหลายเลยมื้อนั้นอีหยังก็ตอนนั้นเพิ่นบอกอีหยังก็คือตอนนั้นหาหนึ่งบ่
หาหนึ่ง ค่ะ
ที่ว่าขึ้นมือเพิ่นน่ะเนาะ
ค่ะ
อืมแต่ว่าตอนนี้จะเป็นความฝันของน้าน้อยครับผมท่านผู้ชม
ค่ะ
นำไปฟังเบิ่งน้ำกันว่าเพิ่นงวดนี้เพิ่นได้เลขตัวใดมาแบ่งปันให้พี่น้องเนาะครับผมเนาะสวัสดีครับน้าน้อยสวัสดี
สวัสดีจ้
ค่
ครับ
า
ะ
ว่าจังไดก็ได้มาแต่ไสก็เลขตัวนี้
ห่วยออกเมื่อหน้า
มาดื้อนะ
ออกเมื่อหน้าก็เลยอั่นย่างไปทางกำแท่ก็เห็นหูบึ้งหูบักใจหนึ่งหันหน้าไปทางตะเวนออกทางทิศตะเวนออก ค่ะ
มันหมายมันหมายความอีหยังคันคันหันหน้าทางทิศตะวันตกออกมันสิเป็นจังไดหันออกทางทิศตะวันตกมันสิเป็นแนวใด
ห่วย
เขามันบ่
เพิ่นขอเลขขอเบอร์อยู่ได้ค่ะ
ใช่ก็แม่
มันบ่ดี
ถ้าถ้าออกไปทางไหนมันมันมันดีครับผม
เป็นออก
โอ้คันออกคันหันหน้าไปทางทิศตะวันออกนี่ถือว่าดีสิมีโชคมีชัยจังซี่บ่แม่ แต่ว่าคันลงทางทิศตะวันตกจังซี่นี่
อืมเขาบ่เอาเขาบ่ขอเขาบ่ขอ
โอ้พอเที่ยงเพิ่งฮู้เลยครับผม
อืม
เพิ่นหันไปทางทิศตะเวนออกหูบักใหญ่หนึ่งแต่ก็เห็นแม่ไดเห็นหอดแม่เพิ่นเนี่ยถึงวึงอยู่
อื
คอย
ม
คอยว่าห่วยบึ้งตัวนี้บ่แม่นเพิ่นว่าแมงมุมใหญ่เพิ่นว่า <laughs> ผมก็ปากไว้เนาะห่วยบึ้งตัวนี้ข้อยว่าบ่แม่นบ่แม่นแมงมุมใหญ่เพิ่นว่าคาบอันนั้นอยู่ไดคาบตัวเลขอยู่
เอามันสิเกี่ยวกันอยู่บ่คำว่าเฮาว่าบึ้งนี่ มันเกี่ยวกันบ่
เกี่ยวแม่บางคน
เขาสิปอนลงไป
เพิ่น เอาตัวเลขหันเข่าน่ะนะหันหัน
นับแต่ศูนย์นี่ เด็กศูนย์เด็ก
บ่บ่บ่
เข่า
หนึ่งเด็กหยัง
บ่แม่นอันนั้นเข้าใจอยู่แม่
ลงไปเขาเห็น
เข้าใจอยู่แต่แต่ว่าคำว่าคันเฮาท้วงว่าบึ้งนี่มันมันมันสิเป็นหยังอยู่บ่คือจัง
มัน
คือจังบางคนสิว่าเห็นเห็นสายรุ้งเขาไปซี้แล้วไปว่ามือสิกุดอีหยังจังซี่นะ
คน
บ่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 
บ่เกี่ยวกันแม่นบ่
เขา
ค่ะ
เกี่ยว
ตัวน้อยซื่อๆหั่น
เกี่ยวกันแต่ว่ามันหันหันจอมบึ้งออกไปทางทิศตะวันออกกับทิศตะวันตก
เออปากมันไปทางตะเวนออกนี่
ค่ะ
เอาให้คืนค่ะไม่เอา
มันสิ
อืม
ดี
บัดนี้เพิ่นยังขาบยังขาอยู่วันเสาร์เขาก็เลยจับดึงมา
ไม่ดู ไม่อย่าเอามา
อ้าว
เบิ่ง
คาบอีหยัง
ไป
อันตัวเลขนั่นอันบึ้งตัวนั้นนั่น
อย่าอะไรอย่าเล่นของเขา
กระดาษเขาปอนลง
อัน กระดาษนั่นยัง
เล่นของน้า
ไปในหลุมนั่น
ขาบยังบ่ทันได้ว่างอยู่
อะค่ะ
โต้นั่นก็กวมหูอยู่หันหน้าไปทางตะเวนออก
ดูเดี๋ยวเพิ่นเคยเล่นปากกาเนี่ยค่ะ
โอ้แสดงว่ามีมีคนไปขอแม่นบ่มีคนไปเอาแม่นบ่
แม่นมีคนไปเอาไปขอ แต่ว่าก็สิเอามาบ่เบิด
หลานมากินบ่
เพิ่นก็ได้ขาบขึ้นมามาห่วยเขาไปผู้ดี
อืม
บ่แม่นเขาเอาบ่เอามาเบิดให้กูสิเว้าให้ฟัง
เออเออแม่เว้าฟังแหน่แม่
อาบอกแม่
เขาสิปอนลงตั้งแต่เด็กศูนย์ที่จนมาฮอด
เลขเก้า
เด็ก บ่แล้วจนจนสุด เขาหนีหน่อยๆหน่อยๆปอนลงหมดมันก็สิเต็มในหูเขาหั่น
ครับ อ
แม่นบ่จ๊ะ
ืม
บานนี้เขาก็อธิษฐานว่าคันมันผู้ขาสิได้เป็นโตเงินโตทอง ให้คาบขึ้นมาให้ผู้ขาเขามีขันหาพุ่น
อ
ค่ะ เออ มีคันืหาค่ะ มีคันหา
บานนี้
ม
ว่างอยู่ค่ะ
ตัวไหนสิเป็นตัวเงินตัวทองเขาก็สิคาบขึ้นมาซุ่มนั้นข่อยบ่เกี่ยว
อ๋อ
เข้าใจบ่ เพราะว่าข่อยเคยสัมผัสมา
อ๋อ แม่เคยสัมภาษณ์แม่เราเคยไปเอานำเขาบ่แม่
ไปเอานี่นะเจ้าของนี่นะไปเอา
โอ้แม่เป็นคนไปเอาเฮ็ดเอา ไปขอเอานี่
เออ เอามาแล้วก็บ่ซื้อมันอยู่วัด
โอ
สมัยนั้น
้ โอ้สมัยนั้น
บัดนี้
โอ้เบิ่งอยู่วัดไปจำพรรษาเพิ่น
ข้อยเข้ามาในบ้าน เข้ามาในบ้าน ข้อยก็เลยว่าห่วยก็มามาเปิดเบิ่งห่วยมันศูนย์หกสามตัวนี่ว่ะ
เห็นศูนย์หกสามเห็นสามตัวเลย
ค่ะแม่นศูนย์ แม่นเห็นสามตัวเลยค่ะ
ศูนย์หกสาม
ค่ะ
เพิ่นคาบขึ้นมาให้
เพิ่นคาบขึ้นมายังว่ากวมหูอยู่ตัวบักใหญ่หนึ่งแต่ว่าหากบ่ยอมปล่อยเขาก็เลยขอในเด้อก็ว่าผู้ขาเขาก็ดึงเอามาเขาก็มาเบิ่งเพิ่นก็ปล่อยปั๊บปล่อยแล้วเขาก็แล่นเข้าไปในหูอันโตแมงมุมใหญ่โตบึงใหญ่น่ะ
ศูนย์หกสาม
ค่ะศูนย์หกสาม
ครับผม อยู่อยู่อยู่ไกลบ้านน้าน้อยบ่หรือว่าอยู่อยู่แถวทุ่งนาเลย
อยู่ทงหน้าอยู่ติดผีปราสาทหั่นน่ะ
อื
อยู่ทงหน้าแต่ว่าเพิ่นน่ะหันหน้าไปทางตะเวนออกทิศตะเวนออก
ม โอ้แสดงว่าเป็นความโชคดีบั่นซะ
ค่ะ
มันสิมีโชคมีลาภกันหันไปทางนั้น
ค่ะ
โอ้ถึงว่าเขาเจ้าไปขอ ถึงว่ามีคนไปขอ
ค่ะมีคนไปขอมีขันหามีเต็มอยู่ในหั้น
อื ม แต่ว่าแต่ช่วงเขาไปขอมันก็ก็สิคือคาบขึ้นมาอยู่ได้เนาะแต่ว่าอันนี้ตอนน้อยไปเห็นก็เห็นคาบขึ้นมาคือกัน
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าตัวเขาไปขอนั่นรู้จักบ่ว่าเป็นเลขตัวใด
บ่จักแต่ว่าข้อยไปน่ะข้อยเห็นเห็น
ก็บ่จักเลย
อ๋อ
แต่ก็เห็นอย่างเดียวเออ
ก็บ่ได้คาบขึ้นมาพร้อมเจ้าได้สมมุติว่าเฮาไปคือมื้อนี้มื้ออื่นมาเฮาจังไปยามเขาเอิ้นไปยาม
อ๋อ
บ่แม่นสิคาบมาทันหูทันตา
อ๋อสิว่าเราสิไปขอมื้อนี้มื้ออื่นมาเราจะไปเบิ่งบ่แม่
แม่น
อ๋อ
บัดนี้
อ๋อๆๆ
ก็เลยมาแกะเบิ่งก็เห็นศูนย์หกสาม
ศูนย์หกสาม
ค่ะก็เป็นตาโชคดีอีเขามาในบ้านก็เพิ่นก็มาซื้อเรือนผู้ดีเพิ่นก็มาเบิ่งเรือน
<laughs> บ่ได้ขายเรือนบ่
<laughs> ก็ได้ได้ขายเรือน
ว่าสิไปอยู่ไสบัดนี้ไปขายเรือน
อยู่นำหมู่นั่นล่ะ
ขายเรือนนี่ว่าโชคดีบ่
<laughs> ห่วยเจ้า
<laughs> มันได้เงินเด้เนาะ
มันได้เงินเจ้าขายมันนี่ก็เฮิงได้ได
อ๋อน้าน้อยเจ้าโดนแล้วแม่นบ่
ค่ะ
อืมเข้ามาในบ้านก็ได้รับข่าวดีเลยเงินมาหาลอยมาหาเลย
ค่ะ <laughs>
โชคขั้นชั้นแรกว่าซั่นซะแต่ว่าชั้นที่สองนี่คือศูนย์หกสามนี่ลองเบิ่งแม่นบ่
ค่ะ ค่ะ ค่ะลองเบิ่ง
อืมครับผมท่านผู้ชม
เทื่อ มันเข้า
เนาะเพราะว่าเพิ่นเฮากลายไปซื่อๆเพิ่นคาบขึ้นมาให้เห็นเนาะ
ค่ะ ค่ะ
อาจจะเป็นโชคเป็นดวงก็ได้เด้เนาะ
ค่ะ
อืมอ่ะครับผมท่านผู้ชม เรื่องราวก็สิฟังพอสังเขปแน่น่ะเนาะเพราะว่าคุณแม่เราก็เว้าสู่ฟังว่าแต่สมัยตะกี้เราเป็นคนไปเอาเราว่าเราเป็นคนไปเอาสิเขียนเลขศูนย์ฮอดเลขเก้าประมาณตามพอเที่ยงนี่เคยได้ยินมานี่สิมีประมาณสามชุดครับผมศูนย์ฮอดเก้าละศูนย์กับสามตัวเก้าก็ฮอดฮอดเก้านั่นก็อย่างละสามสามตัวนะครับผมท่านผู้ชมเอาเอาหย่อนใส่หู้บึ้งบัดนี้เพิ่นก็อธิษฐานขอ บ่ฮู้จักหรอกเจ้าคนมีวีซ่าบ่มีบ่ฮู้จักเนาะแต่เพิ่นก็อธิษฐานขอปรากฏว่ามือใหม่มาแม่นบ่แม่จังจังไปเอาจังไปเบิ่งแม่นบ่จะเห็นขึ้นมาเลยแม่นบ่
เอาเอาเอาถือถือถือ
แต่ว่าอันนี้น่ะน้อยเพิ่นบ่ได้อธิษฐานเด้เพิ่นบ่เป็นคนไปเอาเด้ครับผมท่านผู้ชม
บ่ได้แล้ว ค่ะคง
เพียงแต่ผ่านไปหน้าซื่อๆปัดเห็นเพิ่นคาบขึ้นมาให้น้าน้อย
ค่ะ ค่ะบัดนี้
ศูนย์หกสาม
มันจะอยู่ต้นไม้บักใหญ่อันอยู่หน้าข่อยนั่นมันอยู่ห่มไม้หูบักใหญ่หนึ่งหัว โตนั้นหายก็อีหยังคนนี้เขียวสั่มปื้อๆอยู่
อืม
ข่อยก็เลยว่าโอ้ผู้ขาขอเด้อข่อยก็เอามาแกะเบิ้งบาดนี่
ศูนย์หกสาม
ค่ะศูนย์หกสาม
สามตัวเลย
ค่ะ
อืมไผมักลองแคปหน้าจอยเบิ่งนะครับผมท่านผู้ชมเอาลูกหลานพญานาคบ่อยากอยู่แล้ววันนี้เอาอึดอัดละครับผม ศูนย์หกสาม ศูนย์หกสามครับผม มักก็ลองแคปหน้าจอไปเบิ่งเนาะครับผมเนาะท่านใดแคปบ่เป็นก็ซื้อปากกามาจดไว้ครับผมลูกหลานพญานาคบ่อยู่แล้วช่วงนี้เนาะเอ้าพอเที่ยงก็จะปิดคลิปไว้ซ้ำนี้แล้วสั่นครับผมเนาะมาติดตามให้ก็แค่เป็นแนวทางด้วยครับผมแนวทางของสลากกินแบ่งรัฐบาลแนวทางของวันที่หนึ่งตุลาคมท่านใดก็มาชม คลิปนี้ขอให้มีโชคใหญ่ครับผมศูนย์หกสามให้ถือสามตัวตรงๆมีเงินมีคำขึ้นหน่อยเนาะครับผมเนาะหน่อยเพิ่นโชคดีได้ครับผมสั้นหนึ่งสั้นที่สองเจ้าศูนย์หกสามนี่แหละเพิ่นว่าเจ้าสามตัวจ้าๆนี่ล่ะเอา
สาธุ
<laughs> เอาสุดท้ายดีครับผมท่านผู้ชมเพิ่นจะเอาของดีมาฝากพี่ตอนน้องเนาะครับผมเนาะเป็นของซอยขายซอยขายสีพึ่งน้องช้างได้ผู้ใดได้ไปแล้วขายของดีๆได้ครับผมท่านผู้ชมแต่ว่าผู้ใดจะได้ไปซอยขายซอยขายเดี๋ยวไปฟังรายละเอียดจากปากปู่ครับขอบคุณหลายๆครับน้อยขอบคุณหลายครับ
ค่ะ
สีเผิงน้องสร้างพุทธคุณในด้านเมตตามหาเสน่ห์เมตตามหานิยม ค้าขายเรียกเงินเรียกทรัพย์หรือว่าโชคลาภตลับสีขาวจะเป็นตลับสีเผิงน้องสร้างเมื่อวานนี้พอเที่ยงเดินทางไปหาปูปูให้ตะกรุดมาในตะกรุดนี้จะเป็นเครือเขาหลง เครือเขาหลงดีแนวใดไผมีติดตนติดตัวไว้จะเกิดบารมี มียิ่งเห็นมียิ่งหัก ผู้ชายเห็นผู้ชายหลง หรือว่าเอาไปซอยขาดซอยขาย เคยมี เอฟ ซี เพิ่นบูชาไปแล้วเพิ่นโทรมาบอกพอเที่ยง แต่ก่อนเบิ่งแต่เขาเจ้าขายพอเที่ยงเอ้ยว่าสั่นพอได้ไปแล้ว ขายของดิบขายของดีขึ้นท่านตาเห็น เอาเนาะครับผมเนาะท่านใดจะเอาไปซอยขาดซอยขายเดี๋ยวไปฟังรายละเอียดชัดๆ จากปากปูได้เลยครับผม
วัตถุมงคลที่นี่สิว่า น้องสร้างเลยมีความคิดคุณ คุยกับหลวงปู่ขี่หอมหลวงปู่สมเด็จรุ่นหลวงปู่ดูหลวงปู่บุญ ว่าลูกขออนุญาต เฮ็ดน้องสร้างได้บ่เพื่อให้ลูกศิษย์ญาติโยมที่นำไปสักการะบูชาหรือนำไปจิตหานที่บ้านที่เฮือนไปบ้านที่เฮือนก็ไม่รถก็ดีที่เป็นสีมงคล ทำมาค้าขายกับบริตกดำ อ่ามีแต่สิ่งที่เพิ่มพูนขึ้นคือน้องสร้าง
ครับ
สมัยก่อนเฮาบ่เข้าใจว่าสร้างมีคุณ อ่าคนบ่เข้าใจสีไปเสื้อแต่ว่าน้องแมว
ครับ
น้องแมวก็ดี เขาเองของเขาในตัวของเขาเองอันนี้น้องสร้างแห่งเป็นสัตว์ที่สูงกูปรัสราก็เลยบ่ความคิดคุยกับหลวงปู่ว่า ลูกหลานนี่จะขอมาทำเป็นสิริมงคลให้ชีวิตติดไปที่เหนือที่เหนือไปอ่ามันรักษาหลายอย่างก็เลยคิดว่าถ้าน้องสร้างอย่างเดียวก็คือสิ บ่ปานใดคุยกับหลวงปู่เกี่ยวว่า ไปได้หนังสร้างมาไปได้ง่าสร้างมาลูกจะมาลดผสมต่อ ให้เพิ่มพุทธคุณขึ้นอีกเป็นสั้นเป็นสั้นเป็นนั่นก็เลยให้ญาติโยมไปลองใส่เบิงอันนี้เกิดคุณอีหลี
ครับผม ครับ
เอ่อมีพุทธคุณอยู่ในโตมีอิทธิฤทธิ์มีอำนาจสามารถ บ่แม่นอวดอิทธิฤทธิ์สามารถไปหาผู้ใด ก็ขึ้นว่ากิจการดีขึ้น ก็เลยได้มาเฮ็ด วัตถุตัวนี้ขึ้นมา
ครับผม
บาดนี้ในวัตถุแล้วมีหนองสร้างมีหนังสร้างมีงาสร้างแล้วเพิ่นว่าทั้งเมืองลาวเพิ่นว่าให้เอาฝากบักตูม ต้นตูมกินน้ำบักตูมกินเนื้อเฮานี่ฝากตูม
ครับ ครับ
คือตูมพุ่ม ก็เลยเอาฝากตูมมา
อืม
เอามาผสมแต่ว่าออกสีเขียวนำ
ครับ
นี่คือฝากตูม
อ๋อ ปากตูม
บานพ่อตาปนบ่เอาเพิ่นว่าเอาอีก ฝากย่อต้นย่อคือบุกบ้านบุกเฮือนตัวต้นย่อเอาขึ้นคือย่อนั่นฝากย่อ เอามาใส่ลงในหนวด บ่พอแล้วเอาฝากคูนพูนบาดต้นคูนต้องเอากับฝ้าผ่าก็ไปได้ยุงเรียนนี่มานี่คือใบคูน
อืม
นี่ นี่ใบไม้คูน
โอ้ ว่าสิถามอยู่ครับมื้อนั้น <chuckles> เป็น
เออเออ
เป็น เป็นพระพุทธ เป็นอิหยังครับผม
พระศิวลี
พระศิวลี
องค์มหาราบองค์เมตตามหาราบ นี่เป็น
อืม
นี่แล้วมาอยู่ในร่วมของน้องสร้างหมด
ครับ
เป็นมวลสารไม้งีดำมีตำนานมากันผีกันสางกับบ่ลงในน้องสร้างคือไม้งิ้วดำ
ครับ
เสียมาเห็ด
อืม
จะมาร่วมเป็นสุดยอดของ น้องสร้าง
ครับ
คือปลุกเสกของพุทธเบิด ตำนานอยู่ในเจ็ดตำนานเบิดปลุกเสก เชื่อสิไรร้อยแปดจบปลุกมาเท่าไหร่เชื่อในครูบาอาจารย์เพิ่นอธิษฐานจิตให้อ่าคืออย่างที่ผู้ปลุกเสกผู้เริ่มแรกนี่ คือปู่ศรีอนุตตโร อายุณวันนี้ร้อยสองปีอยู่บ้านคำคาสว่างวีระวงศ์นี่ผู้ปลุกเสกให้รุ่นแรก อ่า อ่าท่ายไป สองปู่รอด อ่าวัดกุดคูน อ่าปู่รอดธรรมาทิโน นั่นเป็นผู้พิเศษผู้ที่สอง
ครับ
อ่าสามปู่เปลี่ยน เปลี่ยนชีวิตเปลี่ยนความยากจนให้คนมั่งมียุคจริงสว่างกันมันจะทิวดูครับ
ครับ
นี่นี่นี่ปู่เปลี่ยน สายนี่จะเป็นสายของปู่วิโรจน์วิโรจน์รัตนบลคือปู่รอดทรงศรีเมือง อ่านี่มันบวกบวกสายได้บ้าน
ครับ
เพิ่นมาจากสายสายบ้านเด้ออย่าโยมเลย ปู่รอดมาจากสายปู่รอดเป็นศิษย์สมเด็จ ปู่รุ่นสมเด็จรุ่น สมเด็จรุ่นเป็นลูกศิษย์ไปของพ่อใหญ่ที่หอมคือราชครูปูนสำเร็จนั่นแหละคือเรื่องความเป็นมา